จากด้านหน้าโครงการ Eco-space2 นะคะ ตรงเข้ามาภายในหมู่บ้านเรื่อยๆ ก็จะพบป้อมยามป้อมแรกค่ะ ด้านหน้าหมู่บ้าน ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเจอกับสะพานภายในหมู่บ้านค่ะ แล้วก็ขับข้ามสะพาน ขึ้นมานะคะ แล้วก็ จะเจอกับหมู่บ้าน เฟสแรกทางซ้ายมือค่ะ ให้เราเลี้ยวเข้าไปเลยนะคะ ก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ มีป้อมยามอยู่ที่เฟส ด้านนี้นะคะ ก็จะมีการตรวจเช็คทุกครั้งว่า มีรถคันใดนะคะ เข้าไปติดต่อธุระอะไรนะคะ แล้วก็จะมีการแลกบัตร แล้วก็จดเลขทะเบียนเอาไว้ค่ะ สำหรับเจ้าบ้านนะคะ ก็สแตมป์บัตรจอดรถนะคะ ให้กับผู้ที่มาแวะเวียนที่บ้านค่ะ นะคะ เมื่อเราขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ เจอแยกนะคะ ให้เลี้ยวขวาค่ะ นะคะ บริเวณบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณที่มีความร่มรื่น แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวอย่างมากค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้วนะคะ เจ้าของบ้าน 168/11 ค่ะ ในโครงการ Eco Space นะคะ โครงการ Eco Space เนี่ยจะมีอยู่ 2 เฟส แต่ว่าฝั่ง 168 เนี่ยนะคะ จะอยู่เฟส 1 ค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าเข้าป้อมยามมาผ่านสะพานนะคะ ก็จะเลี้ยวซ้ายนะ โครงการที่ 1 เนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ โครงการหมู่บ้าน Eco Space เนี่ยจะอยู่ใกล้สถานที่สำคัญค่ะ ถ้าเป็นโรงพยาบาลก็พญาไทนวมินทร์นะคะ ห้างสรรพสินค้าก็เทสโก้โลตัสค่ะ ฟู้ดแลนด์ก็มีนะคะ รวมถึงใกล้กับเดอะมอลล์บางกะปิถ้าเกิดเป็นไปทางบางกะปิจะใกล้เดอะมอลล์บางกะปิ ถ้าเกิดไปทางเลียบทางด่วนเนี่ยก็จะใกล้กับเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะใช้เส้นทางด่วนนะคะ หรือว่ามอเตอร์เวย์เนี่ย โครงการ Eco Space เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง2เส้นทางเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าออกไปทางเส้นเกษตรนวมินทร์เนี่ยมันจะไปทะลุออกทางด่วนได้ หรือว่าถ้าเกิดเข้าเส้นนวมินทร์นะ ออกด้านหน้าโครงการไปนะคะ เจอไฟแดงเลี้ยวขวาเนี่ยจะเป็นเส้นมอเตอร์เวย์ ก็เลยทำให้สามารถใช้ได้ทั้งทางด่วนแล้วก็มอเตอร์เวย์ ถือว่ามีความสะดวกสบายมากเลยค่ะ ส่วนเลขที่บ้านนะคะ นี่เลยค่ะ 168/11 นะคะ 168 เป็นเลขฮกลกซิ่วนะคะ ความหมายดีค่ะ อยู่แล้วรวยค่ะ ส่วนบ้านเลขที่ 11 เนี่ย บ้านหลังนี้นะคะ มีสินแสนะ มาดูให้ทั้งเลขที่บ้าน ความหมายบ้าน แล้วก็มาปรับฮวงจุ้ยจัดฮวงจุ้ยให้ได้เรียบร้อยค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของตามหลักความเชื่อแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ทั้งเลขที่บ้านนะคะ แล้วก็การปรับฮวงจุ้ยก็คืออยู่แล้วรวยค่ะ อันนี้เป็นชั้นแรกของบ้านเลยนะคะสำหรับชั้นนี้ เดินเข้าบ้านมาเนี่ยก็จะเป็นห้องพื้นที่โล่งๆแบบนี้เลยนะคะ เดิมทีเดียวเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาโซนแรกก็จะมีในโซนของดูทีวีค่ะ หรือว่านั่งเล่น ซึ่งจริงๆอันเนี้ย ต้องเอาไว้ด้านบน แต่ว่าพอดีแก้วไว้ด้านล่างก่อน เพราะว่าถ้าซ้อนกันก็กลัวจะเป็นรอยนะคะ อันนี้ก็คือชั้นที่วางทีวี อันนี้ก็ให้ด้วย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นโซฟาค่ะ โซฟาก็ให้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอเดินเข้าประตูบ้านมาก็จะเจอกับโซนนั่งเล่นหรือว่าดูทีวีก่อน ทีนี้ในส่วนตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นหลังใหญ่หนึ่งหลังนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า ผู้ที่สนใจมาซื้อบ้านเนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะรับก็ให้ด้วยเหมือนกันค่ะ ถ้าไม่รับก็ไม่เป็นไร แล้วก็เดิมพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะ ที่ตั้งทานอาหาร ก็ตรงนี้ปล่อยโล่งไว้ เพราะว่าเผื่ออยากจะใช้อเนกประสงค์ทำอย่างอื่นเนาะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ค่ะ เดิมทีเดียวเนี่ยโครงการให้มาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นครัวไทย แต่ว่า แก้วได้ built-in ครัวไทยด้านหลังแล้ว ห้องนี้อาม่าอยู่ก็คือทำเป็นห้องผู้สูงอายุค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมาใช้เป็นห้องทำงานอะไรแบบนี้ก็เหมาะนะคะ เพราะว่าครัวไทยไป built-in ไว้ตรงด้านหลังแล้ว ด้านหลังคือต่อเติม เสร็จสรรพหลังคาทำใหม่หมดเลยค่ะ เป็นห้องครัวไทย ก็จะมีที่ดูดควัน ที่ดูดควันนี่คือก็ให้เหมือนกัน คือจะบอกว่าคุณแม่ไม่เคยใช้เลยค่ะ ใช้สำหรับดูดควันไข่ต้มกับมาม่าเท่านั้นนะคะ เพราะว่านางกลัวเครื่องดูดควันพังค่ะ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวนะคะ ก็คือ built-in ใหม่หมดนะคะ ตรงนี้ก็มีโล่งค่ะ เดิมทีเดียวเป็นที่ตุนสารพัดอย่างของคุณแม่นะคะ น้ำมันคงน้ำมันพืชบ้าง น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรของนางบ้างก็ทำ ใหม่หมดเลย แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นซิงค์ค่ะ ซิงค์ล้างจานก็คือทำยาวเลย ก็คืออยู่กับตัวบ้านทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่าต่อเติมแล้ว แล้วก็มีปั๊มน้ำนะคะ ปั๊มน้ำนี้จะบอกว่าเครื่องใหม่นะคะ เพิ่งเอามาเปลี่ยนไป น่าจะประมาณตั้งแต่ช่วงประกาศขายบ้านนะคะ ปีกว่าๆเพิ่งมาเปลี่ยนให้ เพราะว่าเครื่องปั๊มน้ำเดิมก็คือเราใช้มานานแล้วไง ก็เลยเปลี่ยนเอาไว้ให้ใหม่ นะคะ หลังมูลี่สวยๆนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำของชั้นหนึ่งนะคะ ห้องน้ำชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องน้ำสำหรับ เข้าห้องน้ำอย่างเดียวนะคะ อาบน้ำไม่ได้ นะก็จะมี ชักโครกค่ะ แล้วก็ ที่ล้างมือล้างหน้าให้นะคะ แต่ว่าอาบน้ำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันนะคะ ระหว่างขึ้นไปชั้น2คือจะบอกว่าแก้วมาอยู่โครงการนี้ประมาณปี 55 แต่ว่าตอนน้ำท่วมใหญ่ปี 54 เนี่ย เส้นนี้น้ำไม่ท่วมนะคะ แล้วก็ล่าสุดคือที่น้ำท่วมหนักกรุงเทพเมื่อวานที่วันประมาณ 20-21 กรกฎาคม เส้นนี้น้ำไม่ท่วมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้น2ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่ชั้น2ค่ะ ชั้น2เนี่ยก็จะมี ผ้าม่านแล้วก็เหล็กดัดให้นะคะ สาเหตุเพราะว่า ลูกสาวสวยค่ะ คุณพ่อเลยขอติดไว้นะคะ <laughs> ก็เลยแบบต้องมีเหล็กดัดที่ชั้น2นิดนึงเพื่อความสบายใจของคุณพ่อค่ะ แล้วก็ด้านนอกนะคะ ฝาไม้เชอร่าค่ะ สีน้ำตาลน้ำตาลอันเนี้ยคือแก้วต่อเติมเอาไว้ เพราะว่ากันฝนสาด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยมันจะได้แบบไม่สาดเข้ามา แล้วในส่วนของห้องนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ายังเห็นร่องรอยก็คือจริงๆแก้วยังมานอนอยู่บ้าง เพราะว่ามานอนทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ปล่อยให้บ้านแบบร้างเนาะ ตรงนี้อาจจะเป็นรอยนิดนึงนะคะ เป็นรอยเดิมที่แก้วทำชั้นหนังสือค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจมาซื้อคุยกันได้ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะคะ เพราะว่าห้องแก้วก็จะมีแค่ในส่วนของชั้นหนังสือที่รื้อออกไป แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เตียงนอนค่ะ เตียงนอนนี้ก็คือให้ด้วยนะคะ แต่ว่าผ้าห่มผ้าปูขอเอากลับนะคะ <laughs> ของส่วนตัว แต่เตียงนอนให้ด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งกับ ชั้นวางทีวี ก็คือให้ด้วยเหมือนกัน ชั้นวางทีวีก็คือสามารถแบบเปิดลิ้นชักแบบนี้ได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หน้าต่างก็มีเหล็กดัดผ้าม่านนะคะ ห้องนี้มีแอร์ให้แอร์ด้วยค่ะ แอร์ไม่ได้ถอดออกไปสักตัวเลยค่ะบ้านหลังนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นตู้ใหญ่นะคะ built-in คือใหญ่มาก ใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ โล่งๆอย่างนี้เลย เป็นตู้บานใหญ่ นะคะ ใหญ่มาก แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ในส่วนของห้องน้ำชั้นนี้เนี่ย ก็คือ มีเคาน์เตอร์ให้สำหรับล้างหน้าล้างมือแปรงฟันนะคะ มีชักโครก แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น แต่อันนี้บอกก่อนนะ คือเครื่องทำน้ำอุ่นอะถอดมาจากชั้น3นะคะ อันนี้คือพอดีแก้วเอามาอยู่สำหรับบางทีมาเฝ้าบ้านนอนบ้านบ้างอะไรเงี้ย คุณพ่อก็เลยถอดจากชั้น3ลงมาให้ เดี๋ยวต่อไปแก้วจะพาขึ้นไปชั้นที่3นะคะ บ้านนี้มี3ชั้นคือจะบอกว่าทางขึ้นบันไดยังสะอาดเลยค่ะ เพราะคุณแม่ถูเองทุกขั้นนะคะนางไม่ยอมให้ใครมาทำไม่ได้อย่างใจ ชั้นนี้นะคะจะมี2ห้องนอนค่ะ แล้วก็1ห้องน้ำนะคะ ห้องนอนก็เดี๋ยวแก้วพาดูห้องแรกก่อนจริงก็จะเป็นขนาดเท่าๆกัน เดิมห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องของน้องสาว นี่มีแอร์ให้1ตัวนะคะ แต่ว่าชั้น3เนี่ยจะไม่ได้ติดเหล็กดัด เพราะว่าอันเนื่องมาจากน้องสาวบอกว่าอยู่ชั้น3แล้วค่ะเหล็กดัดไม่ต้องติดคงไม่มีใครขึ้นมา ไม่ยอมติดนะคะ ก็จะมีระเบียงเล็กน้อยจริงๆแล้วบางบ้านนะคะเขาก็จะตั้งแบบเก้าอี้1ตัวโต๊ะ1ตัวนั่งชมวิวชิลๆได้นะคะ พอมองออกไปจะเป็นท้องไร่ท้องทุ่ง อากาศดีค่ะ อากาศดีตรงนี้มีลม ห้องนี้ก็คือจะมีโต๊ะให้1ตัวค่ะเฟอร์นิเจอร์ที่เหลือน้องสาวกลับไปนะคะ ต่อมานะคะอีก1ห้องนอน เดิมห้องนี้เป็นของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็มีผ้าม่านให้ค่ะ มีแอร์ให้นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีเหล็กดัด ส่วนเตียงเนี่ยก็จะมีเตียงให้แบบนี้นะคะ ก็ต้องเอาที่นอนมาเองนะ มีแต่เตียง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชั้นวางทีวีเหมือนกันค่ะ ชั้นวางทีวีก็เนี่ยค่ะ เปิดได้ อุ๊ย สมบัติคุณพ่อยังอยู่ นะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งก็1โต๊ะอันนี้ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำจะเป็น ห้องน้ำห้องเดียวนะ อยู่ด้านนอกนะคะ ก็นี่เลยค่ะ เหมือนกับชั้น2แต่ว่าอาจจะเล็กกว่านิดนึง แล้วก็ร่องรอยการถอดเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ก็เท่ากับว่าถ้าเป็นห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้1เครื่องอยู่ที่ชั้น2